นะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีน นี่สิบนัด ผ่านนะครับเรียบร้อย ไม่หลุดเลยนะอยู่ในตัวคนทั้งหมดนะครับผมเล็งเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับช่วงนี้คือเข้าเนี่ยที่ตัวเนี่ยทั้งหมดเลยนะตัวปืนเนี่ยทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ พร้อมนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับของน้องบิวนะอ่าใส่แมกกาซีนนะครับบรรจุเข้าไป ฝั่งหนึ่งอ่าโอเค กระแทกอ่าดึงถอยหลังนิดเดียวปล่อยเลย โอเคถูกต้องนะครับพร้อมแล้วนะครับมา เยี่ยมอีกที่หนึ่ง เยี่ยมโอเคปลดแมกกาซีน ปุ่มปลดอ่าโอเคปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อย โอเคขอบคุณมากนะครับครับผม